เอาแบบดูเดือดกว่าในเรื่องเล่าเช้านี้จัดไป สะพาน
เพลงสะพานที่ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านแต่งเดี๋ยวขาเนื้อแป๊บหนึ่งนะคะ
ร้อง
อะไรแล้วนะคะฉันพร้อมจะเป็นสะพาน
เพลงนี้เปิดได้ เพลงของหลวง
ใช
อ่ย่าบอกนะพลเอกประยุทธ์เป็นลิขสิทธิ์
เออ <laughs> ปรากฏเดี๋ยวโดนเคลม
เปิดได้นะ สะพาน แต่อย่าไปเปิด Bridge over Troubled Water
อันนั้นน่ะปลิวเลยค่ะ
อันนั้นเปลวนะ
จะนานที่สู้เพื่อเธอเพื่อแผ่นดินที่แสนรักมันนานแค่ไหนรู้ไว้ไม่หวั่น หัวใจ เมื่อต้องเจอแม่น้ำเชี่ยวกรากอุปสรรคที่แสนยิ่งใหญ่
นี่แรงบันดาลใจมาจากเพลง
จะพาเธอให้พ้นทุกภัย
การ อะไรนะ
เช่น
พี่ก็จำ
ไร
Bridge
ไม่ได้จริงๆ
อย่าเพิ่งท้อแท
over Troubled Water ค่ะ
แปลว่าอะไรนะ
้เพราะฉันไม่เคยจะท้อถอยสองมือจะไม่ปล่อย
ท่านนายกแปลเอาไว้ว่าการก้าวข้ามแม่น้ำอันเกรี้ยวกราด
ขอจงอย่าหวั่นใดๆ
นี่ใครรักลุงตู่ต้องเข้ามาเลยนะ
ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน
คุณแมวคุณยัง
เพื่อให้เธอข้ามไป
เพื่อให้เธอข้าม
ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝั่ง
ภาพต้องเอาภาพท่านนายกกับคุณเศรษฐานายกใหม่มามันจะเข้ากันมาก
ดังที่ตั้งใจ
ค่ะ
ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน
เอาเสียงเพลงเอาภาพนั้นมา
เพื่อให้เธอข้ามสู่ความร่มเย็นสดใส วันนั้นอีกไม่ไกลสิ่งที่ฝันไว้ จะกลายเป็นจริง
ภาพที่ทำเนียบอ่ะ นกเขาคูรักอ่ะ
สิ่งที่ในวันนั้นสัญญาที่ผ่านมายังสู้ด้วยใจ
เยี่ยม เต็มไปเลย
ต่อให้ลมยังลุกขึ้นใหม่ ทุกครา เกิดมามีชีวิตเพื่อเธอเพื่อแผ่นดินที่แสนมีค่าจะตอบแทนจะสู้จนกว่าสิ้นใจ อย่าเพิ่งท้อแท้เพราะฉันไม่เคยจะท้อถอยสองมือจะไม่ปล่อย ขอจงอย่าหวั่นใดๆ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามไป ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝั่งดังที่ตั้งใจ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามสู่ความร่มเย็นสดใส วันนั้นอีกไม่ไกลสิ่งที่ฝันไว้ จะกลายเป็นจริง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงาม
เฮ้ย
จะคืนกลับมา
มันแทรกมาได้ยังไง มันมีเวอร์ชั่นที่ต่อกันด้วยเหรอ
มันเหมือน ใช่ค่ะ
ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน
อ๋อไม่เคยฟังจนจบ ซาบซึ้งขนาดนี้เลยนะ
เพื่อให้เธอข้ามไป ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝั่ง ดังที่ตั้งใจ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามสู่ความร่มเย็นสดใส วันนั้นอีกไม่ไกลสิ่งที่ฝันไว้ จะกลายเป็นจริง วันนั้นอีกไม่ไกล สิ่งที่ฝันไว้จะกลายเป็นจริง
น้องไบร์ทได้หรือยังท่อนฮุก
ฉันพร้อมจะเป็นสะพานเพื่อให้เธอข้ามไป
อาจจะนานที่สู้เพื่อเธอเพื่อแผ่นดินที่แสนรักมัน
ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝั่ง ดังที่ตั้งใจ
นานแค่ไหนรู้ไว้ไม่หวั่น
ฉันพร้อมจะเป็นสะพานเพื่อให้เธอข้ามสู่ความร่มเย็นสดใส
หัวใจ
ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝั่ง
ไอ้เพลงเดียวกันหรือเปล่า
ที่พ้นทุก
เกิดท่านนายกประยุทธ์ท่านดูอยู่ท่านจะบอกผมไม่ได้แต่งเพลงนี้
อย่าพึงท้อแท้เพราะฉันไม่
มันดูจะไปอีกคีย์หนึ่ง
ขออภัยค่ะ
ทีมงาน
เคยจะท้อถอยสองมือจะ
เอาภาพตอนที่ท่านทำเพลงนี้
อืม
แล้วดูปาก
ไม่ปล่อย
น้องไบรท์
ขอจงอย่าหวั่นไหวใด
เอาภาพตอนที่ท่านทำเพลงนี้ ภาพตอนที่รับประทานอาหารเสร็จสรรพ
ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน
เอาเพลงลง
แรงบันดาลใจเรา
อ่ะ
แรงบันดาลใจเราคืออะไรรู้ไหม
เดี๋ยวน้องไบรท์เอาให้ได้ ตามเลยนะ
Bridge over troubled water ข้าม สายน้ำที่เชี่ยวกราก เป็น
ดังๆน้องไบร์ท
ฉันไม่เคยมันจะดีใช่ไหม
ดีค่ะ ท่านนายกนี่น่ารักนะมีความน่ารักอยู่นะ
ขอจงอย่าหวั่นใดๆ
ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน
ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามไป ปลายทางที่ฝันจะพาถึง
ทำไมน้องไบร์ทไม่กล้าเสียงดังกับท่านนายกเหรอ
ตั้งใจ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน
เพื่อให้เธอข้ามสู่ความร่มเย็นสดใส อย่างนี้
อ๋อตรงนี้มันผิด จะกลายเป็นจริง <laughs> เช่นไร อย่าเพิ่งท้อแท้ เพราะฉันไม่เคยจะท้อถอย สองมือจะไม่ปล่อย ขอจงอย่าหวั่นใดๆ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามไป ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝั่ง ดังที่ตั้งใจ ฉันพร้อมจะเป็น
เอาเสียงในสตรีมลงน้องไบร์ทว่าไป
เพื่อให้เธอข้ามสู่ความร่มเย็นสดใส วันนั้นอีกไม่ไกล
น้องดูปากท่าน
สิ่งที่ฝันไว้ จะกลายเป็นจริง
นี่ถ้าเปิดอีกเพลงมานี่มีเลยนะเอาอีกแล้วพวกเธอ ใช่ไหม
<laughs> เราจะทำตามสัญญาค่ะท่านบอก4 ปีแล้ว
อ่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม พร้อมหรือยัง นัดหมายไว้ คุณอดิศรเพียงเกตบอกไม่อยากจะทะเลาะไม่ขอเข้าพร้อมกับคุณวิโรจน์นะ ทำไมจึงทะเลาะกันการเมืองเป็นเรื่องปกติไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชม
พร้อมจะเป็นสะพาน
เอาร้องตามเลย
ให้เธอข้ามไป ปลายทางที่ฝัน ตั้งใจ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน
เมื่อวานนี้เต็มฟีดเหมือนกันนะ
ค่ะ
รักลุงตู่ก็ไม่น้อยนะ
ใช่เพราะว่า
นายกอย่าไปคิดว่ามีแต่คนว่านะที่ท่านบอกกรี๊ดทุกทีอ่ะ
ก็ผูกพันอยู่กับท่านมา9 ปีใช่ไหม
ใช่เหรอ
ค่ะ
นี่
นะคะค่ะ
ท่านผู้ชม ว่ากันต่อไปเถอะ พิยุทธปิดเถอะขอร้อง อะไรจะฟังเรื่องอื่นใช่ไหม หรือยังไง ฉันขอไปเป็นสะพาน
เพื่อให้เธอข้ามไป
ให้ก้าว ภาพแล้วแต่เลยจินตนาการเลย
ที่แสนรักมัน
เดี๋ยวมาแป๊บเดียวอย่าไปไหนนะเดี๋ยวมีประเด็นร้อนแรงท่านผู้ชม
นานแค่ไหนรู้ไว้ไม่หวั่น หัวใจ เมื่อต้องเจอแม่น้ำเชี่ยวกรากอุปสรรคที่แสนยิ่งใหญ่จะพาเธอให้พ้นทุกภัย เช่นไร อย่าพึงท้อแท้เพราะฉันไม่เคยจะท้อถอยสองมือจะไม่ปล่อย ขอจงอย่าหวั่นใดๆฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามไป ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝั่งดังที่ตั้งใจ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามสู่ความร่มเย็นสดใส วันนั้นอีกไม่ไกลสิ่งที่ฝันไว้ จะกลายเป็นจริง สิ่งที่ในวันนั้นสัญญาที่ผ่านมายังสู้ด้วยใจต่อให้ลมยังลุกขึ้นใหม่ ทุกครา เกิดมามีชีวิตเพื่อเธอเพื่อแผ่นดินที่แสนมีค่า จะตอบแทนจะสู้จนกว่าสิ้นใจ อย่าเพิ่งท้อแท้เพราะฉันไม่เคยจะท้อถอยสองมือจะไม่ปล่อย ขอจงอย่าหวั่นใดๆ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามไป ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝั่งดังที่ตั้งใจ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามสู่ความร่มเย็นสดใส วันนั้นอีกไม่ไกลสิ่งที่ฝันไว้ จะกลายเป็นจริง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา ฉันพร้อมจะเป็นสะพานเพื่อให้เธอข้ามไป ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝั่ง ดังที่ตั้งใจ ฉันพร้อมจะเป็นสะพานเพื่อให้เธอข้ามสู่ความร่มเย็นสดใส วันนั้นอีกไม่ไกลสิ่งที่ฝันไว้
จะกลายเป็น
จะกลายเป็นจริง วันนั้นอีกไม่ไกล
ไม่ไกล
สิ่งที่ฝันไว้จะกลายเป็นจริง
นี่ เพลงโปรดเลย ชอบที่สุดคือเพลงนี้แหละ
ฉันไม่เคยจะท้อถอย สองมือจะไม่ปล่อย
ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน ให้เธอข้ามไป
เมื่อสักครู่ ทีมงานบางคนมีกระซิบบอกพี่
ค่ะ
เกือบไปแล้วพี่เกือบตกเป็นเหยื่อ
นะคะ
คือมีบางคนมากระซิบพี่เลยไปห้ามไว้ จำได้ใช่ไหมวันที่ ทีมงานเปิดเสียงอาจารย์วันนอร์ แบบที่พี่ไม่คาดคิดอ่ะ
อ๋อ นั่งนั่งลงครับนั่งลงครับ
มีบางคนวางแผนจะเปิดเสียงพลเอกประยุทธ์เหมือนกับเป็นเสียงเดินทักทายเข้ามาให้พี่ตกใจ
เหมือนกับว่า
ประมาณว่า
ท่านมาที่นี่
ท่านกำลังเดินทางมาถึงที่มาถึงตรงนี้ แล้วจะดูปฏิกิริยาพี่ โห ดีน้ำกระซิบบอก มันมีคนหนึ่งพี่ยุทธ เดี๋ยวมันจะทำแบบนี้พี่ไปห้ามไว้ทัน น้องไบร์ทนึกภาพนะ ถ้าเหมือนเสียงท่านมาก่อนแล้วเสียงท่านทรงพลังนะ
ค่ะ
เออ
พร้อมจะเป็นสะพาน
แล้วเรานึกว่าท่านมาเราจะทำยังไง
ไปอยู่ใต้โต๊ะ
น้องไบร์ทกลัวอะไรคะ ฮะ
<laughs>
นี่เคราะห์ดีจริงๆนี่ผมแอบบอกเบื้องหลังนะ ท่านผู้ชม แต่ดูเมื่อวานอ่อนโยนนะ
อยู่ได้ยังไง
อ่อนโยน
อยู่ได้ยังไงถามก่อนดิ
เนี่ย
ถ้าจะอยู่ต่อผมจะถามว่าจะเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งผมถามหรือเปล่า
เอาภาพออกไปสิ
ถามหรือเปล่า
เอาภาพออกไป
ผมถามหรือเปล่า
เอาภาพออกแล้วเปิดเสียงดังๆเอาใหม่เอาใหม่สิแล้วเนี่ยประมาณนี้
อ้าว ก็จะไปตีความอย่างอ้อมยังไง อยู่ได้ยังไง อยู่ได้ยังไงถามก่อนดิ ถ้าจะอยู่ต่อผมจะถามว่าจะเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งผมถามหรือเปล่า ถามหรือเปล่า
เนี่ยอย่างเงี้ยมันเตรียมจะแกล้งพี่
ผมถามหรือเปล่า อ้าวก็จะไปตีความอย่างอ้อมยังไง
พอ น้องไบร์ทนึกดู
ค่ะ เดี๋ยวไว้ลงใต้โต๊ะนี่เลย
น้องไบรท์ท่านนายกเอ็นดู พี่เนี่ยนะ
ค่ะ
จริงๆมาผมก็สวัสดี
<chuckles>
สวัสดีท่านนายก
จริงๆอยากเชิญท่าน
เป็นยังไงเมื่อวานนี้หลับสบายไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
เพราะท่านบอกท่าน
เพราะมันเหมือนปลดเปลื้องนะ
ให้พักผ่อน
คนอยู่มา9 ปีน้องไบรท์
ค่ะ
แต่ละวันมีแต่งานทั้งนั้น
ค่ะ
ตื่นมานี่ก็นั่งรถไปทำงานท่านบอกเมื่อวานใช่ไหม
ไปไหนไม่ถูกแล้วเพราะว่าปกติตื่นมาก็นั่งรถมาแต่ทำเนียบค่ะ
มันจะได้ถามเลยน้องไบรท์น้องไบรท์จะถามว่ายังไง น้องไบรท์จะบอกเลยท่านนายกคะร้องเพลงค่ะ
<chuckles> เมื่อวานท่านก็ร้องแล้วเพลงสภา
ใช่ไหม แล้วหลายเพลง ตอนที่อำลานะอยู่ตรงตึกไทยตอนที่ลงมาเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ โอ้มีหลายเพลงมีหลายเพลง
โอ้จัดไปหลายเพลงเลยเพราะมีไวโอลินมาไง
ใช่
เนี่ยนั่นฟังดูสิ
มีเพลงศรัทธาด้วย
อันนี้เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ ความฝันอันสูงสุด จริงๆเมื่อวานขาดไปเพลงหนึ่ง
ค่ะ
คนดีไม่มีวันตาย
นี่ก็เป็นเพลงประจำตัวท่าน
ใช่ไหมเมื่อวานทีมงานเตรียมไม่ทันนะ
ท่านก็ชอบ ค่ะ
เนี่ยอย่างนี้แหละที่ไม่สามารถจะอยู่ในเรื่องเล่าเช้านี้เพราะเวลาไม่พอ
ค่ะ
ไม่งั้นจะ มีรายละเอียดที่จะได้ ไล่เรียงใช่ไหม ศรัทธา
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม ลองไปดู ไม่ค่อยเคยเห็นนะนายกอ่ะ คือปกติตามกระทรวงเนี่ยมี
ค่ะ
อย่างวันก่อนก็กระทรวงแรงงาน
ใช่คุณสุชาติชมกลิ่น
ตามกระทรวงเนี่ยจะมีเขาอำลาข้าราชการ
ค่ะ ค่ะ
รัฐมนตรีแต่ว่านายกเนี่ยเราไม่ค่อยเคยเห็นนะ
อืม
เพราะที่แล้วมา อ๋อไม่ได้อยู่อำลาไง
ค่ะ
หลายรุ่นแล้วไม่ได้อยู่อำลาไง ก็คุณทักษิณใช่ไหม
ค่ะคุณยิ่งลักษณ์
คุณยิ่งคุณสมัคร
ค่ะคุณสมัคร
คุณยิ่งลักษณ์
คุณยิ่งลักษณ์
คุณสมชายในทำเนียบยังไม่ได้เข้าเลย
ค่ะ
คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นี่ทำเนียบยังไม่ได้เข้าเลยสักวันเดียวเนี่ย อันนี้บรรยากาศ ท่านผู้ชมบอกเอาข่าวอื่นบ้างแต่นี่มันก็ยังไม่จบนะ มันก็เอาภาพคุณเศรษฐาเดินตลาดมาคู่กันก็แล้วกันจะได้ดูเหมือนมีข่าวอื่นด้วยแล้วใช้เพลงนี้ประกอบไป แต่ว่ามีภาพท่านนายก สองนายกเลย นี่เป็นรายการเดียวที่ท่านผู้ชมสามารถดู 2 in 1 นะ
ค่ะ
เห็นไหม เข้าอีกแล้วน้องไบร์ท เข้าไหม เพลงนี้สามารถจะใช้สองภาพคู่กันเลยนะ ท่านผู้ชม เอ๊ะถ้าภาพนี้เรานำเสนออีกข่าวหนึ่งไปได้ไหม ภาพเอาจบหรือยังเอาโอเค ใช้ได้เลย แล้วเขาเตรียมมาดีนะมีเสียงประสงค์ประสานนะ
ค่ะ
จริงๆเมื่อวานนี้เตรียมพร้อมมากเลย และเป็นที่น่าชื่นชมยินดีสำหรับคนรักพลเอกประยุทธ์จริงๆนะ
อืม
สำหรับชีวิตผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยน้องไบร์ทนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ต้องยอมรับนะว่ามีความผูกพันไม่งั้นมันจะเกิดภาพนี้ไม่ได้หรอกน้องไบร์ท
ท่านอยู่9 ปีค่ะ
ใช่ไหม
ขนาดเราทำข่าวอะค่ะขนาดเราทำข่าวยังรู้สึกว่าเออเห็นท่านเป็นประจำทุกวัน
น้องไบร์ทก็ น้องไบร์ทยัง น้ำตาลื้นนะ
<chuckles>
คือทำข่าวมา9 ปีอ่ะ
ค่ะใช่ทำข่าวท่านนายกพลเอกประยุทธ์เนี่ย9
ใช่ไหม
ปี
ลองดูนี่
ค่ะ
พี่เสกโลโซผมอะเสกสรรสุขพิมายเขาอนุญาตให้ใช้โดยไม่ติดปัญหาใช่ไหม
ใช่พี่เสกบอกใครจะเอาไปทำ
ไอ้หง
cover ใครจะเอาไปร้องได้หมดเลย
ก้าวให้ไกลกว่าเดิม
พี่เสกบอกไว้
บังเอิญเมื่อวานนี้ไม่มีข่าวคุณพิธาเลยใช่ไหม
ไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นข่าวคุณพิธานอกจากตัวเลข
อยากจะฟังอ่ะ เปิดมาสิเขาบอกเป็นอีก
กลัว
ไม่เอาพี่เสกออก
พี่ฮง
แล้วเอาภาพ
ต่อไป
ของสองเหตุการณ์นี้เหมือนกัน
แม้ไม่มีใคร
มันจะเข้ากันไหม นี่เป็นการมิกซ์
แม้ไม่
เนื้อหา
พี่ฮงกลัว
ฉันอาจเป็นคน ที่ดูเพ้อเจ้อ วันนี้ไม่มีเธอ ก็ไม่เป็นไร ความคิดยังสู้ไหว หัวใจยังสู้ต่อ
อ้าว พี่เสกจะด่าพี่ไหมวะเนี่ย
ท้อมันไม่ท้อ
ไหนเรื่องนี้เป็นการ mix เนื้อหา
ก็แค่เสียใจ เธอช่างโหดร้ายฉันรับมันไม่ได้ วันนี้จะจากไปทั้งน้ำตา
ภาพมุมขวาจะเข้าขวานะเอาคุณเศรษฐาออกไปก่อน
เจ็บจนเจียนตายไม่อยากร้องให้ใครเห็น สิ่งที่เราเป็น ผ่านมาคืออะไร ไม่อยากร้องขอจะไม่รอเธออีกต่อไป แม้จะเจ็บเจียนตายจะยังก้าวไป ก้าวให้ไกลกว่าเดิ
พอแล้วเดี๋ยวปลิวเอาลง
ม
นี่มีความเสี่ยงมากที่จะปลิวท่านผู้ชม